ต่อกันในเรื่องข่าวคราวกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เรามาเป็น hardcore หน่อยมาการเมืองสักเล็กน้อยนะครับวันนี้เนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงก็ควบคุมตัวนะครับทั้งหมด
ค่ะ
9 ผู้ต้องสงสัยเครือข่ายของโกตี๋หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการไปค้นมาหลากหลายจังหวัด 7 จังหวัดด้วยกันก็มีทั้งหมดการออกหมายจับทั้งหมด 9 คนเอา 9 คนไปไหนครับ 9 คนไปส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับของกองปราบปรามนะครับก็คือกองบังคับการปราบปรามนี่แหละส่งต่อให้กองปราบ 9 คนมีใครบ้าง
คือจริงๆแล้วเขาออกหมายจับ13เนาะ
นายที่ครับ ใช่
ออกหมายจับ13 แล้วก็วันนี้มาสอบปากคำ 9
ครับ 9 ใช่แล้วก็ส่งตัวต่อให้กับกองปราบนะครับมีนายธีรชัยอุตรวิเชียรหรือว่ารพินนายประเทืองอ่อนละมูลนะครับ นางปาลิดาเรืองสุวรรณนายทศพลเกตโกศล จ่าสิบเอกนะครับธนโชติวงจันทร์ชมพูนะครับว่าที่ร้อยตรีสุริยฉัตรฉัตรพิทักษ์กุลนางสาวเอ็มออนวัดแก้วนายวันชัยชนะครุฑชัยยันและนายอุดมชัยนพสวัสดิ์ พร้อมกับครับ
คือ มันมีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยคือนายธีรชัยเนี่ย
ครับ
หรือว่ารพินเนี่ยเขาพูดบอกว่ามีการเชื่อมโยงเครือข่ายโกตี๋เนี่ยไปยัง จารุพงษ์เรืองสุวรรณคือที่ฟิวอ่านมาเนี่ยนามสกุลบางท่านเนี่ยจะคุ้นนะ
ครับ ใช่ใช่ซึ่งครับดีครับ
เราไปฟังเสียงกันไหม ว่ารพินเนี่ยเขาโยงว่ายังไง
ครับ
ว่าอาวุธที่ซื้อมาที่ไปเจอเนี่ยมันเป็นของใครเป็นของโกตี๋จริงหรือเปล่าแล้วเขารู้ไหมว่าโกตี๋ได้มาจากไหนรวมไปถึงผู้ต้องหาคนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้อยตรีสุริยศักดิ์เนี่ย มีการพาดพิงไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่า ยัดข้อหาแต่ว่าพอพูดจบปุ๊บก็มีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย สวนกลับนะจะสวนกลับยังไงไปฟังค่ะ
ครับ เชิญครับ
มีอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเวลา มีการตั้งเวทีที่ทางอนุสรณ์สถานเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำอาวุธปืนออกไป แต่ก็อยู่ในความควบคุมของผมก็คือห้ามนำไปทำร้ายหรืออะไรใช้ปกป้องไอ้ตัวในส่วนของเวทีแล้วก็สถานีเท่านั้น
แล้วที่ไปพุทธอิสระ
อ๋อผมไม่ได้ไปด้วยครับโกติเขาไป
แล้วข่าวว่าไง
เขาเอาตอนนั้นยังเพิ่งมีปืนกระบอกทอมสันกระบอกแรกครับ
เออ
โกติเข้าไปด้วยแต่ผมไม่ได้ไปผมอยู่ที่บ้าน
เอาไปที่ไหนอ่ะ
ผมไม่ทราบเขาก็ไปที่ไหนเสร็จแล้วขากลับมาเนี่ยเขาเจอกลุ่มของพุทธอิสระ
อ่า อ่า
โกติเขาก็ไล่ยิงกัน
โกติก็ไล่ยิงพุทธอิสระ
ใช่ครับ
โอเค
เมื่อประมาณสัก ไม่ถึงเดือนที่ผ่านมานะครับผมกลับมาจากไปพบโกติ เสร็จแล้วผมก็ถามโกติว่า
พบที่ไหนพบที่ไหน
พบที่ประเทศลาวครับ
อ่า
ผมก็ถามโกติว่าโกติจะเอาอะไรไปสู้กับเขาไอ้ทำอย่างเงี้ยจะเอาอะไรไปสู้กับเขาเขาบอกว่าผู้ใหญ่ มีอาวุธอยู่2ตู้คอนเทนเนอร์ ผมถามโกติว่าเคยเห็นด้วยตาตัวเองไหม โกติตอบว่าไม่
แล้วผู้ใหญ่โกติใคร
ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคนตายก็เยอะเหลือเกินแต่ที่เขาคุยกันบ่อยที่สุดคือจารุพงษ์เรืองสุวรรณ คุยกันบ่อยที่สุด
ถามว่าความเชื่อมโยงเรื่องของกระแสข่าวการขู่ ทำร้ายผู้นำประเทศนะคะที่มีความเชื่อมโยง
เชื่อมโยงกับใครครับ
กลุ่มที่จับมาได้
อ๋อไม่เกี่ยวครับเป็นไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ห่วงเรื่องความเป็นจริงเนี่ยมันคือเรื่องจริงคือไอ้การที่ขู่หรือการอะไรนั่นเป็นเรื่องจริงครับ แต่เป็นเรื่องของโกติกับกลุ่มของเขาซึ่งอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเนี่ยที่อยู่กับเขาเนี่ยจะเป็น112ทั้งหมด แต่ผมไม่ได้กลัวนะครับว่าเอ้ยมันจะมีผลอะไรกับผม แต่พวกผมไม่เคยคิดทางผมเนี่ยเอาส่วนของผมก่อนซึ่งใกล้คิดเนี่ยไม่เคยคิด ว่าพวกผมเป็นคนไทย แต่ผมเป็นเพื่อนกับโกติ
ส่วนอาวุธปืนของผมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้เป็นบีบีกัน นะครับแล้วก็ปืนอีก2กระบอกเนี่ยลูกซองกับก๊อก19เป็นปืนเมียผม
ปืนพวกนี้คุณได้มาได้ยังไง
ปืนในส่วนที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นต้นไปเนี่ยอาวุธสงครามผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ผมไม่เคยเห็น แต่นี่มันเป็นบีบีกันซึ่งใช้งานไม่ได้แล้วนะครับและในส่วนปืนสั้นกับปืนยาวเนี่ยมันเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งมันเป็นอาวุธปืนที่อยู่ในบ้านเมียของผม ไม่ได้อยู่ในบ้านผมนะครับ สรุปแล้วนะครับนั่งรถกลับบ้านไปธรรมกายแค่ครั้งเดียว
แต่ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่หรือว่าเข้าไปที่จะเตรียมก่อเหตุหรือ
ไม่เคยเข้าไปเลย ไม่ได้เคยคิดจะก่อเหตุกับธรรมกายกับ DSI หรือเจ้าหน้าที่ทางราชการเลยครับ
พี่ยืนยันว่าทุกครั้งที่มีการประชุมกันไม่เคย
พี่ยืนยันครับ
พูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมกายถูกไหมคะ
พี่ยืนยันเลยครับ ผมยังไม่รู้จักโกติเลยนะฮะผมแค่รู้จักจากชื่อเสียงที่ว่าเขาใช้ความรุนแรงนะครับ เพราะความรุนแรงไม่ใช่แนวทางของผม
ปืนนะครับที่อยู่เบื้องหน้าผมนะครับผมไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ กับที่ไปถูกตรวจค้นมานะครับ และผมก็ยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงนะครับ เพราะหลักการทำงานของนปช.แล้วเนี่ย ก็คือสงบสันติปราศจากอาวุธแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้ห้ามบุคคลอื่นซึ่งมีความคิดเห็นต่าง นะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยยังคงยึดหลักสงบสันติแล้วก็ปราศจากอาวุธนะครับต่อไปก็ขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับเป็นผู้ตัดสินขอบคุณมากครับ
ไม่แล้วคุณโดนข้อหาอะไรอ่ะซ่องโจรกับหมิ่นไม่ใช่หรือ
ครับ
ข้อหาอาวุธไม่เห็นโดนแล้วไม่ใช่ประเด็นของคุณเลยนะ
ยังไงครับท่านครับ
เขาแจ้งข้อหาอาวุธคุณด้วยหรือไงถึงมาขอความเป็นธรรมอ่ะ
ไม่ได้ครับก็คือที่มีอาวุธปืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับก็เกรงว่าทุกคนที่ถูกจับมาเนี่ยจะโดนข้อหาอย่างนี้ด้วยครับทุกคนครับ
ก็ใช่ดีครับไม่แล้ว ไม่ใช่ก็ในหมายจับมันมีข้อหานี้ไหมล่ะคุณดูดิ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีแล้วคุณพูดทำไมล่ะคุณกำลังพูดเหมือนกับตำรวจไปยัดข้อหา นะก็ในหมายจับคุณไม่เกี่ยวเขาก็ไม่ได้ออกหมายจับคุณศาลก็ไม่ได้อนุมัติหมายจับคุณนะฮะไม่เห็นประเด็นที่เกี่ยวคุณเลยถ้าคุณโดนข้อหาอาวุธนะคุณค่อยพูด
คือเกรงว่านะครับทุกคน
นะ นี่ก็ผมเรียนแล้วไงคุณฟังดิผมเรียนแล้วไงหลังจากนี้ไปอำนาจสอบสวนอยู่ทางดีไซน์แล้วฮะ อยู่ทางนี้แล้วไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะ
ครับครับผมครับผม
คุณรับทราบไว้นะ
ครับผม
ว่าหนึ่งคุณผู้ว่าเรื่องปืนนี่ไม่ใช่ของคุณผมถามคุณต่อว่าคุณโดนหมายจับเรื่องปืนไหมมีไหม ไม่มีนะไม่มีแต่ว่าคุณเป็นห่วงอนาคตคุณต้องไปคุยกับดีไซน์ นะฮะรับประกันว่าถ้าผมดูแลอยู่นี่ไม่มีมั่วนะผมไม่เคยมั่วนะ
แหมท่าน
คือที่ท่านรองผบ.ตร.
ครับ
ชี้แจงเนี่ยว่ามีไหมไอข้อหาอาวุธปืนเนี่ยสำหรับว่าที่ร้อยตรีสุริยศักดิ์เนี่ย
อืม ครับ
คือไปดูรายละเอียดแล้วไม่มีนะคะ
อืม
ไม่มีจริงๆแล้วความผิดที่มีการออกหมายจับครั้งนี้เนี่ยลงวันที่ 17 มีนาความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตร้ายพระมหากษัตริย์ตามมาตรา
โอ้โห
112 และนำข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงตามพรบคอมพิวเตอร์อันนี้ออกโดยศาลทหารกรุงเทพ
อืม
นะคะสำหรับตัวของว่าที่ร้อยตรีสุริยศักดิ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่พูดเนี่ยท่านรองผบ.ตร.ก็รีบชี้แจงเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดความเข้าใจผิดกันในเรื่องของรายละเอียด
ครับ อืม ใช่เพราะว่าคำพูดของว่าที่ร้อยตรีบอกตั้งแต่ต้นเนี่ยบอกว่านี่เขาไม่เกี่ยวข้องกับปืนนะปืนมาอยู่ข้างหน้านะซึ่งทางท่านรองก็บอกตรงๆก็มันก็ไม่มีคดีเกี่ยวกับปืนอยู่ในคดีของคุณอยู่แล้วคุณจะพูดมาทำไมพูดแบบนี้คนก็เข้าใจผิดคิดว่าผมมายัดคุณอีกนี่
ชัดเจนนะท่านรองก็ชัดเจนค่ะ
ครับ
ตัวละครเยอะค่ะคุณผู้ชมสำหรับคดีนี้และคดีที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนายโกตี๋นะคะเราไปฟังจากคุณน้อยบัญชาแข่งขันกันว่าตัวละครนั้นมีใครอย่างไรบ้างและที่สำคัญคือที่ว่าแดงแผลงฤทธิ์ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ
มันคือยังไงคะพี่น้อย
ครับใครว่ากลุ่มคนเสื้อแดงแกล้งตาย ใครมีการเชื่อไหมครับว่ากลุ่มคนเสื้อแดงตอนนี้หายไปไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้นะครับว่ากลุ่มคนเสื้อแดงยังคงอยู่และยังมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไปแต่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเคลื่อนไหวใหม่โดยใช้แนวรบผ่านทางโลกออนไลน์นั่นเป็นเพราะว่าหนึ่งในคำรับสารภาพของเครือข่ายโกตี๋กชธรรมคุณระพินหรือธีรชัยออกมายอมรับครับว่าโกตี๋ได้มีการติดต่อกับจารุพงษ์เรืองสุวรรณซึ่งเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะครับที่จะต้องมีส่วนในการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วสิ่งหนึ่งที่ระพินออกมายอมรับได้เป็นเพราะว่าการติดต่อเคลื่อนไหวครั้งนี้มีมานานกว่า2 เดือน 19 วันแล้วยังมีคำยืนยันจากโกตี๋เองครับว่าเขาได้มีการติดต่อจารุพงษ์เรืองสุวรรณผ่านทางจอมเพชรประดับครับ
ผมมาทำด้านมวลชนกลับมาใหม่ในวันนี้2 เดือนกับ19 วันนะครับคุณจอม
อืมครับ
มาตั้งกลุ่มสหพันธ์รักไทย ร่วมกับทีมงานร่วมกับขุนทองร่วมกับลุงสนามหลวง
อืม
ว้
ครับครับ เครือข่ายของคุณโกตินี่มีการทำงานร่วมกับกลุ่มเคลื่อนไหวอื่นๆไหมครับกลุ่มคนเสื้อแดงในอยู่ที่อยู่ในต่างประเทศกลุ่มเสรีไทยกลุ่มอะไรต่างๆอันนี้ทำงานร่วมกันอย่างไรหรือมีการทำงานร่วมกันไหมฮะ
ผมเรียนปรึกษาได้เลยครับผมเรียนคุณจอมตรงนี้ว่าหนึ่ง นะครับท่านเลขาเสรีไทยคือท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณ
อืม
ท่านนะให้คำปรึกษาเราตลอด
อืม
นะคือจริงๆแล้วท่านไม่เคยเรียกว่าท่านนะครับให้เรียกว่าพี่เพราะวันนี้เราไม่มีศักดินาแต่ว่าผมเรียกให้เกียรติคือให้คำปรึกษากลุ่มเสรีไทยครับใช่ครับอย่างน้อยก็เป็นองค์กรใหญ่ระดับประเทศ นะครับเราประสานกันอยู่ครับให้คำปรึกษากันอยู่ นะครับผมพูดได้เลยครับไม่ว่าลุงเย็นลมป่าอาจารย์ชูพงศ์ นะครับดร.เพ็งดิน
อืม
นะนี่คือที่ผมคุยคนอื่นที่ผมไม่เอ่ยคือผมไม่ได้คุย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่เอ่ย
อืม
นะกลุ่มพวกนี้ให้ความแนะนำแล้วก็ให้ความรู้กันต่างๆและดูแลกันอยู่
อืมครับ
นะครับโดยเฉพาะลุงเย็นลมป่ากับผมเราประสานงานกันตลอดทุกอย่างครับทุกเรื่อง
เป็นคำยืนยันจากปากของโกติเองนะครับว่ามีการติดต่อสื่อสารกับจารุพงษ์เรืองสุวรรณคำถามตามมานะครับว่าทั้งหมดนี้เขาติดต่อผ่านกันยังไงนั่นแปลว่ารูปแบบการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงโดยเฉพาะแนวรบแดง hardcore นี่ครับโกติสหายหมาน้อยโกติสหายหมาน้อยรายนี้ไปตั้งฐานรบอยู่ที่ลาวแล้วมีกลุ่มที่เคลื่อนไหวด้วยก็มีชูชีพชีวสุดหรือว่าลุงสนามหลวง เป็นองค์กรสหพันธรัฐไทยติดต่อเคลื่อนไหวกับเย็นลมป่าขุนทองไฟเย็นก็จะเป็นคนควบคุมการกระจายเสียงแล้วก็จะมีแยมมี่ไฟเย็นซึ่งมาจากองค์กรสหพันธรัฐไทยแล้วก็มีการเปิดสายผ่านแอปพลิเคชัน LINE ตรงนี้แหละครับแอปพลิเคชัน LINE ทำให้ฝ่ายความมั่นคงติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้ได้จนไปแกะรอยนำไปสู่การตรวจค้นแล้วยึดอาวุธสงครามได้เป็นจำนวนมาก โกตีรายนี้ติดต่อกับจอมเพชรประดับ จอมเพชรประดับเป็นใครคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ thaivoicemedia.com เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมปี 57 กลุ่มนี้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงของกลุ่มคนเสื้อแดงในต่างแดนจัดทำโดยกลุ่ม Red USA นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะติดต่อกับโกตีผ่านแนวรบออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจที่จอมเพชรประดับคนนี้ไปสัมภาษณ์โกตีแล้วโกตีก็ออกมายอมรับเองว่าได้มีการติดต่อกับจารุพงษ์เรืองสุวรรณจารุพงษ์เรืองสุวรรณคนนี้เป็นใคร เป็นคนที่ทางการไทยต้องการตัวมากแล้วหลบหนีไปที่สวีเดนจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วตอนนี้ทำหน้าที่เป็นประธานองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยอยู่ระหว่างการหลบหนีแล้วก็ใช้ฐานเคลื่อนไหวอยู่ในสหรัฐอเมริกาเดินสายไปพบกับกลุ่มคนเสื้อแดงในยุโรปด้วยและที่สำคัญทำงานร่วมกับจักรภพเพ็ญแข แล้วจักรภพเพ็ญแขเป็นใครตอนนี้แนวรบของจักรภพเพ็ญแขก็อยู่ที่กัมพูชาคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทางการไทยต้องการตัวมากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาคือว่า โกตี๋ทำงานร่วมกับเครือข่ายของใครร่วมกับเครือข่ายของไฟเย็นแล้วไฟเย็นเป็นใครครับไฟเย็นก็คือคนนี้คนเย็นลมป่าคนนี้ก็คือจารุพงษ์เรืองสุวรรณในฉายาเย็นลมป่าเพื่อที่จะมีการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองผ่านทาง YouTube จัดรายการสดๆกับโกตี๋กชธรรมคุณแล้วยังจับมือกับกลุ่มคนเสื้อแดงความเป้าหมายของเขาคือว่าจะมีการจัดตั้งสร้างกำลังเป็นของตัวเองแนวรบชุดนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับยังมีการเคลื่อนไหวกับกลุ่มที่มีข้อหามาตรา 112 ล้มสถาบันตอนนี้เนี่ยเครือข่ายเหล่านี้อยู่ระหว่างการติดตามจากฝ่ายความมั่นคงเพื่อที่จะจับตัวมาดำเนินคดีกลุ่มเครือข่ายที่กระทำผิดมาตรา 112 มีใครบ้างและยังมีส่วนเคลื่อนไหวกับโกตี๋เอาจากในสาย 3 กลุ่มสหายนะครับก็จะมีกลุ่มลุงสนามหลวงหรือว่าชูชีพชีวสุดแล้วก็มีกลุ่มไฟเย็นสมาชิกวงดนตรีไฟเย็นขุนทองไฟเย็นมีกลุ่มสถานีตาสว่างของสุรชัยแซ่ด่านคนนี้ก็รู้จักดีนะครับมีกลุ่มจักรภพเพ็ญแขตอนนี้อยู่กัมพูชาใช้กัมพูชาเป็นฐานเคลื่อนไหวแล้วก็ต่อเนื่องไปยังประเทศลาวถึงได้มีข่าวมีคราวว่าโกตี๋เนี่ยออกจากลาวแล้วมาที่กัมพูชาแล้วเพราะฉะนั้นฝ่ายความมั่นคงก็อยู่ระหว่างการประสานตัวขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่อยู่ชัดเจนนอกจากจะมีกลุ่มเหล่านี้แล้วยังมีตัวแทน กลุ่มของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ผิดมาตรา 112 เนี่ยเคลื่อนไหวในต่างประเทศอีกมีหลายกลุ่มนะครับในต่างประเทศอย่างกลุ่มสหรัฐก็นำโดยอเนกซานฟรานสุดารัตน์รังกุพันธ์คนนี้เป็นหัวหอกหลักที่มีการเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกาส่วนฝรั่งเศสก็จะมีอ้ำเนโกะจรัญดิษฐาพิชัยและสมศักดิ์เจียมธีรสกุลคนนี้ก็ยังโพสต์ข้อมูลผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเข้าไปดูได้ยังไม่ถูกปิดนะครับก็จะมีนิวซีแลนด์เป็นตั้งอาชีวะมีฟินแลนด์จันยายิ้มประเสริฐ เดนมาร์กก็จะมีโด่งอนันตชัยอนันตเมฆคนนี้เป็นอดีตดาราเก่านะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ก็ยังเป็นนักวิชาการที่อิสระแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่รวมถึงประเทศลาววัดวัลยางกุลตัวนี้เป็นความเคลื่อนไหวและความเชื่อมโยงของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มีการเคลื่อนไหวทั้งในแนวของการใช้โซเชียลมีเดียทั้งแนวของการใช้ข้อมูลผ่านทางโลกออนไลน์ที่มีการเปลี่ยนแนวรบใหม่นะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับฝ่ายความมั่นคงที่พยายามจะสร้างแนวความปลองดองที่เกิดขึ้นในขณะนี้หลายฝ่ายก็บอกว่านี่การต่อสู้กับกลุ่มคนเสื้อแดงยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าแนวรบการต่อสู้แม้ฝ่ายความมั่นคงจะพยายามแกะรอยจากสัญญาณที่มีการใช้โลกออนไลน์ในการสื่อสารติดต่อเปิดสายด่วนจากคนที่อยู่ในทั้งยุโรปคนที่อยู่ในพื้นที่เอเชียแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่ามีการไปเตรียมกำลังเพื่อจะเห็นความเคลื่อนไหวนี่เป็นภาพของการเคลื่อนไหวกลุ่มคนเสื้อแดงเขาถึงมองนะครับว่านี่อาจจะยังไม่จบนั่นเพราะว่า ถ้ารัฐบาลหรือฝ่ายความมั่นคงยิ่งบีบรัดเท่าไหร่กลุ่มคนเสื้อแดงก็จะยิ่งหาทางดิ้นให้มากที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อยบัญชานะคะ
ขอบคุณครับ
ในเรื่องของเครือข่ายของโกตี๋การเชื่อมโยงกันระหว่าง คลื่นใต้น้ำ
อืม
บุคคลสำคัญหลายต่อหลายคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าอยู่ในเครือข่ายของคนเสื้อแดงนั้นมันก็มีการเสนอข่าวกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
จะใช่หรือไม่ใช่สำหรับผู้วงการอยู่เบื้องหลังในเครือข่ายของเครือข่ายนี้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ส่งทนายความนะคะไปแจ้งความ ดูเรื่องของการหมิ่นประมาทแล้วก็ความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์นะคะเอาผิดนายยุคนวิเศษสังแล้วก็นายสนธยานชื่นฤทัยในธรรมค่ะหลังจากที่มีการบันทึกเทปรายการรายการหนึ่งนะคะเนื้อหาประมาณ
อืม
30 นาทีออกอากาศไปเมื่อวันที่ 23 มีนาคมโดยมีการกล่าวอ้างตามคำร้องว่าเนื้อหาเนี่ยโยงว่าคุณทักษิณมีส่วนเกี่ยวข้องกับ นายวุฒิพงศ์
ครับ
หรือว่าโกตี๋
อืม
ซึ่งเป็นความเท็จอันนี้ก็เลยมีการไปแจ้งความเอาผิดในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 และมาตราวงเล็บ
ครับ คนที่ออกมายื่นก็คือทนายนะครับโดยตรงบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง
5 ทนาย ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องของกฎหมายกันต่อไปผมพา